ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
มันเป็นสัญชาตญาณ ท่านพ่อข้าจะตามท่านไปด้วย ชิงสุยคิดอย่างจริงจังเขาสงสัยว่าอาจารย์เทพธิดาจะคิดอย่างไรถ้าเขาจะนำเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้ไปหาเธอ แล้วพวกเราจะทำอย่างไรกับพยัคฆ์ตัวนี้ ชิงสุยมองไปทางลูกสาวและถามปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็จะไปเองเมื่อจำเป็นมันจะปรากฏขึ้นอีกครั้งเมื่อข้าเรียกมัน เหมือนกับเราไม่สามารถมองเห็นเจ้าเทาน้อยและเจ้าขาวน้อยได้ในขณะนี้ เด็กหญิงตัวน้อยบอกอย่างมีความสุขเจ้าขาวน้อย ชิงสุยถามอย่าง งงๆพ่อโง่พวกมันเป็นเพื่อนอีกสองคนของข้า หลังจากพูดแล้วเธอก็เรียกมันด้วยเสียงเล็กๆว่าเจ้าเทาน้อย เจ้าขาวน้อย เสียงกรีดร้องของแร้งและเสียงคำรามของหมีดังขึ้น ภายในเวลาไม่กี่อึดใจชิงสุยจ้องไปที่แร้งซึ่งมีขนสีขาวและหมีกริซลี่ภูเขาสีเทาที่สูงกว่า 5 เมตร ทั้งสามเป็นสัตว์อสูรร้าย หลวนหลวนเจ้าสามารถทำให้พวกมันฟังเจ้าได้หรือ มีเพียงพวกมันส่วนที่เหลือไม่เชื่อฟังข้าเองก็เคยถามพวกมันถึงวิธีการเพื่อเอาชนะผู้ที่ไม่เชื่อฟัง ชิงสุย ครั้งหนึ่งข้าเคยเจอเข้ากับสิงห์เพลิงขนาดใหญ่ มันสวยงามมากแต่มันก็ไม่เชื่อฟังข้าข้าสั่งให้พวกมันทั้งสามจู่โจมแต่เจ้าขาวน้อยกลับพาข้าหนีออกมา และเจ้าเทาน้อยกับเจ้าพยัคฆ์น้อยก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดเช่นกัน หลวนหลวนเหลริมฝีปากและพูดด้วยโกรธ ชิงสุยพูดไม่ออกสิงห์เพลิงตัวใหญ่นั้นน่าจะแข็งแกร่งกว่าเหล่าสัตว์อสูรทั้งสามตัว ดูเหมือนว่าเด็กหญิงตัวน้อยจะสามารถควบคุมสัตว์อสูรได้เพียงสามตัว ที่สำคัญที่สุดก็คือการเดินทางที่ราบรื่นสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้ที่จะบรรลุระดับอาณาจักรพลังปราณเทวะเซียนเทียนในอนาคตหรืออาจจะเป็นอาณาจักรพลังปราณเทวะกษัตริย์และอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธ ชิงสุยอุ้มเด็กหญิงตัวน้อยขึ้นไปบนรถม้าและพวกเขาก็เดินทางผ่านหุบเขาอย่างปลอดภัย หลังจากเดินทางผ่านเส้นทางที่กว้างและราบเรียบ ซึ่งเป็นระยะทางกว่าครึ่งหนึ่งของอาณาจักรชางหลาง ยามเย็นพระอาทิตย์ตกดิน ชิงสุยกำลังอุ้มเด็กหญิงตัวน้อยและยืนอยู่ที่ด้านหน้าของถ้ำพระพุทธรูปทองคำพันปาง ท่านพ่อที่นี่ที่ไหน ทำไมถึงมีคนจำนวนมากละ หลวนหลวนถามด้วยเสียงแบบเด็กๆเมื่อชิงสุยนำเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งซึ่งมีความงดงามไปด้วย มันอาจจะนำไปสู่การล่มสลายของอาณาจักรและเมืองต่างๆลงได้ พวกเขาดึงดูดความสนใจมากมายจากผู้คนรอบข้าง ทั้งหมดจ้องมองไปที่หลวนหลวนชิงสุยได้แต่กล่าวโทษถึงความงามอันน่ากลัวของสาวน้อยคนนี้ ไปเถอะข้าจะพาเจ้าไปดูพระพุทธรูปทองคำพันปาง ท่านพ่ออุ้มอุ้ม หลวนหลวนยื่นมือออกไปและพูดด้วยเสียงอันไพเราะคราวนี้สายตาที่อิจฉาจับจ้องไปที่ชิงสุย ถ้าเพียงแต่ข้าสามารถมีลูกสาวคนหนึ่งเช่นนางได้ ชายชรารำพึงรำพัน ท่านฝันว่าจะมีลูกสาวที่น่ารักด้วยสายตาอันลามกเช่นนั้นหรือ ชายชราเงียบไปครู่หนึ่งและกล่าวว่า เฉพาะคนที่งดงามเท่านั้นที่จะสามารถมีทูตสวรรค์ตัวน้อยน่ารักเช่นนี้ได้ แม่ของนางฟ้าตัวน้อยนั้นแน่นอนว่าจะต้องมีความงดงามอันไม่มีที่สิ้นสุดชิงสุยถึงกับพูดไม่ออก เมื่อเข้ามาในถ้ำพระพุทธรูปทองคำพันปาง ชิงสุยตระหนักว่ามันมีขนาดใหญ่กว่าที่คาดไว้ ชิงสุยมีความรู้สึกว่ามันกลวงราวกับห้องโถงกว้างที่มีความสูงกว่า100 เมตร ชิงสุยไม่สามารถมองเห็นจุดสิ้นสุดของเส้นทางคดเคี้ยวและการจราจรของผู้คน มันดูเหมือนกับว่าเป็นตลาดที่มีผู้คนหนาแน่น ท่านพ่อข้าต้องการสิ่งนี้ ข้าจะเอามัน ชิงสุยได้ตระหนักว่าไม่มีรูปปั้นพระพุทธรูปทองคำพันปางอยู่รอบๆในตอนที่เขาก้าวเข้าสู่ถ้ำพระพุทธรูปทองคำพันปาง อย่างไรก็ตามมีร้านเล็กๆมากมายอยู่รอบๆร้านค้าและโรงเตี๊ยมขนาดใหญ่ตั้งอยู่บริเวณกำแพงที่ดูเหมือนจะเป็นถ้ำ ทุกครั้งที่หลวนหลวนเจอสินค้าขนาดเล็กเธอก็จะยื่นมือออกไปคว้าเพราะเธอเป็นเด็กเท่านั้น หลวนหลวน ถ้าข้าต้องซื้อทุกสิ่งที่เจ้าชอบ โปรดจำไว้ว่าเราต้องจ่ายเงินสำหรับสิ่งเหล่านี้ ชิงสุยตระหนักว่าเขาจะต้องสอนเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้บางถึงสามัญสำนึกในบางเรื่อง เขานำหลวนหลวนเดินผ่านหัวมุมหนึ่งไป เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปก็เห็นรูปปั้นพระพุทธรูปทองคำพันองค์ขนาดใหญ่หลายรูปแบบ ทำให้ชิงสุยค้นพบถึงความงดงามและตกตะลึงเป็นอย่างมาก รูปปั้นพระพุทธรูปทองคำพันปางขนาดใหญ่จำนวนมากนี้มีความสูงกว่า 50 เมตร มันถูกวางไว้ในจุดที่เฉพาะเจาะจง แต่ละองค์มีปางท่างทางแปลกๆชิงสุยนำหลวนหลวนเดินไปรอบๆขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปในกลุ่มรูปปั้น เขามีความรู้สึกราวกับว่าเขาเกือบจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง แต่ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจมันโดยไม่ทันได้รู้ตัวมือของชิงสุยเริ่มเลียนแบบรูปลักษณ์ของรูปปั้นเหล่านั้น มันค่อยๆเริ่มเร็วขึ้นและเร็วขึ้น ดวงตาที่เฉียบแหลมของเขาได้ตรวจสอบผ่านรูปปั้นพระพุทธรูปทองคำพันปางขนาดยักษ์แต่ละองค์ ขณะเดินมุ่งหน้าเข้าไป เทคนิคลมปราณจากสถานที่3ของฝ่ามือพุทธองค์ทองคำ9สถานที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้เริ่มเคลื่อนไหวโดยไม่รู้ตัวมันก้าวหน้าไปได้อย่างราบรื่นโดยปราศจากความต้านทานใดๆในการแสดงออกของเขา คลื่นพลังสามสายถูกยิงออกมาทันทีก่อนที่มันจะระเบิดชิงสุยพยายามควบคุมลมปราณของเขาแต่มันก็สายเกินไปซึ่งยังดีที่มีคนอยู่ไม่มากบริเวณนั้น เมื่อเขาเดินเร็วมากขึ้นคนที่อยู่บริเวณนั้นก็หันมามองเขาด้วยความตกตะลึงเมื่อเสร็จสิ้นการฝึกสถานที่สามแล้วชิงสุยรู้สึกชื่นชมยินดีมาก มันเป็นความรู้สึกราวกับว่าเขาได้ค้นพบว่าความงดงามที่ไม่มีใครเทียบได้ที่เกิดขึ้นกับเขาทันใดนั้นเขาก็ตระหนักว่าเด็กหญิงตัวน้อยนั้นหายไปชิงสุยตกใจ เขารีบหันกลับไปอย่างรวดเร็วในขณะที่เขาสามารถจดจำเส้นทางที่เขาจากมาได้ระหว่างทางเขาพบหลวนหลวนเธอมองเขาอย่างปวดร้ายชิงสุยรู้สึกผิดและเขาก็เข้าไปกอดด้วยความรัก ชิงสุยใช้เวลาไปไม่น้อยกว่าครึ่งวันในการอยู่กับเธอเขาตระหนักว่าเธอเป็นคนที่สำคัญภายในหัวใจของเขาแล้วเป็นเพราะเธอดูคล้ายกับอาจารย์เทพธิดาของเขาหรือท่านพ่อจะทิ้งหลวนหลวนไว้ข้างหลังหรือไม่หลวนหลวนเลยริมฝีปากและพูดด้วยโศกเศร้าความเศร้าโศกนั้นเต็มอยู่ภายในดวงตาอันเงางามของเธอชิงสุยกอดเธอแน่นๆเขารู้สึกเสียใจมากที่เห็นเด็กหญิงตัวน้อยจ้องมองมา หลวนหลวนอย่าร้องไห้ข้าสัญญากับเจ้าว่าข้าจะไม่ทิ้งเจ้าไปท่านพ่อสัญญาจริงๆนะหลวนหลวนเงยหน้าขึ้นและพูดอย่างจริงจังข้าสัญญากับทุกคำพูดที่ข้าพูดไปจากใจจริงเกี่ยวก้อยสาบาน หลวนหลวนเอื้อมมือออกไปด้วยนิ้วก้อยของเธอชิงสุยยิ้มอย่างขมขื่นขณะที่เขาเอื้อมมือออกไปด้วยนิ้วก้อยของเขาและเกี่ยวก้อยกันหลวนหลวนรู้สึกอบอุ่นมากๆชิงสุยไม่รู้ว่าความรู้สึกของคนเป็นพ่อนั้นเป็นเช่นไร แต่เขาเชื่อว่ามันน่าจะคล้ายกับสิ่งที่เขารู้สึกอยู่เพียงแค่นั้นชิงสุยพาหลวนหลวนเดินไปดูพระพุทธรูปทองคำพันปางขนาดใหญ่อีกครั้ง เป็นไปได้ไหมว่าฝ่ามือพุทธองค์ทองคำเก้าสถานที่เขาบรรลุได้ด้วยโชคจะมาจากใครบางคนที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธรูปทองคำพันปางเหล่านี้หรือไม่ ชิงสุยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ในขณะที่เขายังคงมองไปที่รูปปั้นทีละองค์ทีละองค์อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยพบกับความรู้สึกแบบนี้มาก่อนในแต่ละปางที่ต่างกันชิงสุยก็ยังไม่รู้สึกอะไร อย่างไรก็ตามเขาได้ซึมซับปางต่างๆของรูปปั้นพระพุทธรูปทองคำพันปางไปทั้งสิ้นพันองค์เข้าไปไว้ในจิตใจของเขาซึ่งเป็นไปได้ด้วยความทรงจำที่พิเศษอย่างเหลือเชื่อของเขา เขามารู้ตัวอีกทีก็เมื่อเขาเป็นคนเดียวที่หลงเหลืออยู่ในถ้ำพระพุทธรูปทองคำพันปางและเด็กหญิงตัวน้อยก็กำลังหลับอยู่ชิงสุยอุ้มหลวนหลวนที่นอนอยู่ขึ้นมาเพื่อที่เธอจะได้นอนหลับสบายขึ้น ชิงสุยไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กหญิงตัวน้อยถึงมีเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกสีขาวหิมะอยู่กับเธอ เธอเนื้อตัวสะอาดมากเพราะไม่มีกลิ่นเหม็นติดอยู่เลยแต่เธอก็มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเด็กตัวเล็กๆนอกจากนี้เธอยังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรทั้งที่ตลอดเวลาไม่มีใครดูแลเธอชิงสุยได้ห้องพักที่ปากทางเข้าพระพุทธรูปทองคำพันปาง เขาวางเด็กหญิงตัวน้อยให้นอนหลับสบายอยู่บนเตียงและผ้าห่มให้เธอก่อนที่เขาจะเข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะสถานที่สาม ชิงสุยได้ฝึกซ้อมซ้ำแล้วซ้ำอีกและพยายามที่จะฝึกร่วมกับท่าพยัคฆ์คำรามและหมัดอสูรสันโดษแต่แม้หลังจากทดลองอยู่หลายครั้งเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จเขารู้สึกได้ถึงจังหวะของคลื่นพลัง ชิงสุยค่อยๆรวบรวมมันเข้ากับปางของรูปปั้นพระพุทธรูปทองคำพันปางที่เขาได้จดจำมาทั้งหมดด้วยเคล็ดวิชานี้เขาสามารถที่จะโจมตีซ้ำๆทำให้เกิดคลื่นพลังสังหารที่แข็งแกร่งซึ่งทำให้เขารู้สึกยินดีอย่างมากฮ่าฮ่า นี่เป็นพลังที่แท้จริงของฝ่ามือพุทธองค์ทองคำเก้าสถานชิงสุยฝึกซ้ำๆและทำการโจมตีอย่างบ้าคลั่งอยู่ภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะ พลังที่รุนแรงกระโจนเข้าไปปะทะกับอากาศทำให้เกิดเสียงดังขึ้นเหมือนกับเสียงของพระพุทธเจ้าส่งผลให้สามารถทำลายปราสาทของศัตรูได้ ในช่วงเวลาต่อมาชิงสุยใช้ท่าทางของปางพระพุทธรูปทองคำพันปางเกือบทั้งหมดเพื่อสำแดงพลังสถานที่สามของฝ่ามือพุทธองค์ทองคำเก้าสถานออกมาจนกว่าลมปราณของเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลในจุดตันเถียนของเขาจะหมดไป ชิงสุยเอนกายลงบนดินแดนหยกยุพราชอมตะอย่างมีความสุขเขาคิดว่าเขานั้นได้รับประโยชน์มากมายจากการเดินทางมายังถ้ำพระพุทธรูปทองคำพันปาง ไม่เพียงแต่เขาเข้าใจพลังสถานที่สามของฝ่ามือพุทธองค์ทองคำเก้าสถานแล้วแต่เขาก็ยังสามารถจัดการกับเด็กหญิงตัวน้อยตัวเล็กๆที่งดงามได้อีกเช่นกัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ